เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อัปเดตเช็คเงินประกันรายได้ข้าวปี 64/65 ธ.ก.ส.สาขากำแพงเพชรนะคะ โอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้ พร้อมแนะช่องทางตรวจสอบบัญชีไทม์ไลน์การโอนเงินด่วนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ที่ธ.ก.ส.โอนเงินเยียวยาประกันราคาข้าว 5 ชนิด ภายหลังกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 นะคะ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 359 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 432 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 682 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเจ้า 602 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเหนียว 387 กิโลกรัมต่อไร่นะคะสำหรับการชดเชยส่วนต่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง งวดที่ 1 ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 4,135.77 บาท หอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 3,592.25 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,052.13 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,934.62 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 4,337.47 บาทนะคะ และล่าสุดธ.ก.ส.สาขากำแพงเพชรได้วางแผนการจ่ายเงิน โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64/65 งวดที่ 1 และงวดที่ 2 ดังนี้นะคะ อังคารที่ 9 พฤศจิกายนนะคะตำบลสระแก้วช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.พุธที่ 10 พฤศจิกายนตำบลคนทีช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น. 11 พฤศจิกายนนะคะลานดอกไม้ช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 12 น.ช่วงเช้า และตำบลหนองปลิง 13 น.ถึง 15:30 น.เป็นบ่ายนะคะ ศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายนนะคะตำบลนิคมทุ่งโพทะเลช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.และจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนตำบลเทพนคร 8:30 น.ถึง 15:30 น.หมายเหตุเกษตรกรตำบลในเมืองสามารถใช้บริการได้ทุกวันนะคะ และเกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินเยียวยาว่าธ.ก.ส.โอนให้แล้วหรือยังนะคะ วิธีตรวจสอบเงินเยียวยาเข้าบัญชีนะคะ ธนาคารขอความร่วมมือลูกค้า ที่มาใช้บริการในสถานการณ์ที่มีการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 1. ลูกค้าไม่ประสงค์ถอนเงินแต่ประสงค์ทราบยอดการโอนเงินสามารถตรวจสอบได้ที่ตู้ปรับ สมุดบัญชีของธนาคารหรือแอปพลิเคชัน A-Mobile หรือบริการแจ้งเตือน SMS 2. ลูกค้าที่มีบัตร ATM สามารถถอนเงินผ่านตู้ ATM ทุกธนาคารได้ตลอดเวลานะคะ และ 3 ลูกค้าที่ไม่มีบัตร ATM และมีความประสงค์ จะถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ให้มาถอนเงินตามแผนการจ่ายเงินที่กำหนด เพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยเคร่งครัดนะคะ อัปเดตล่าสุดจากธ.ก.ส.การโอนเงินเยียวยาประกันรายได้ข้าวให้กับเกษตรกรนะคะ ปีการผลิต 2564/65 ล่าสุดอัปเดตเป็นของธ.ก.ส.สาขากำแพงเพชรที่นัดโอนแล้ววันนี้นะคะ